สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ห้องข่าวชาวโคกเมา ดิฉันนางสาวกนกกรเสริมผล รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการห้องข่าวชาวโคกเมาแห่งนี้ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการประชาสัมพันธ์ข่าวสาร กิจกรรมต่างๆ ในรอบรั้วโรงเรียนบ้านโคกเมาแห่งนี้ค่ะ ไปติดตามกิจกรรมดีๆกันได้เลยนะคะ เด็กๆกำลังเรียนว่ายน้ำกันอย่างสนุกสนานเลยนะคะ ด้วยทางโรงเรียนบ้านโคกเมาของเราได้จัดโครงการป้องกันการจมน้ำในเด็กและเยาวชน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้เด็กและเยาวชนมีความรู้และความปลอดภัยทางน้ำ มีทักษะการว่ายน้ำเพื่อเอาชีวิตรอดจากการจมน้ำและเพื่อป้องกันการจมน้ำของเด็ก ซึ่งโครงการนี้ได้จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สามสิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สระว่ายน้ำ จี วาย เอ็ม Plus Hero โดยมีนักเรียนเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้จำนวน หกสิบ คน ซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณโดยกองทุนหลักประกัน เทศบาลตำบลท่าช้าง และได้รับเกียรติจากนายวิทยาทิพมณี นายกเทศบาลตำบลท่าช้าง และคณะผู้บริหารจากเทศบาลตำบลท่าช้าง ร่วมกับคณะวิทยากรจาก จี วาย เอ็ม Class Hero หาดใหญ่ ผู้บริหารสถานศึกษา
คณะครูบุคลากร ผู้ปกครอง
และคณะครูโรงเรียนบ้านโคกเมา
นักเรียน
มาร่วมเปิดพิธีโครงการป้องกันการจมน้ำในเด็กและเยาวชนในครั้งนี้ด้วย
รู้สึกยินดีที่ท่านให้เกียรติ มาเป็นประธานในการจัดโครงการป้องกัน การจมน้ำในเด็กและเยาวชน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
สองสามสนุกไหมคะ พรุ่งนี้มาอีกไหม เย่เร็วเย่เร็ว โอเค
จากข่าวประชาสัมพันธ์ที่ผ่านมา นับว่าเป็นกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นในรอบรั้วโรงเรียนบ้านโคกเมาแห่งนี้ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับข่าวโรงเรียนบ้านโคกเมาไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ